เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota altis ครับปี 2004 สวยๆพร้อมใช้ได้เลยครับคันนี้ขายกันถูกๆที่ 45,000 บาทครับเล่มเอกสารครบโอนนะครับภาษี 66 เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีครับไม่ดังแอร์เย็นเพลงเพราะสีสันสวยงามอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับตัวสี พร้อมกับชุดสเกิร์ตล่างรอบคันเลยภายในยังสภาพดีครับเบาะหนัง กระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดาครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานสมบูรณ์พร้อมใช้ 45,000 บาทครับรถปี 2004 หล่อๆอย่างนี้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บุรีรัมย์ครับ รถอยู่บุรีรัมย์สนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อโดยตรงได้เลยครับไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับซื้อรถทั้งทีต้องไปดูกันก่อน 45,000 บาทครับคันนี้ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ